สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะเลขเด็ดๆเลขแม่นๆมาพี่มาช่องยายวันพาส่องเลขเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 3 ปี 65เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แอดเต๋าค่ะพี่น้องค่ะ อาจารย์เต๋างวดที่แล้วเนี่ยก็เข้า ดูเข้าบ่อยค่ะแอดเต๋านี่ วันนี้ให้059 159 359แล้วก็859 51 58แล้วก็59เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับใบนี้เป็นเด่นบนนะคะ บนวิ่ง5ล่างวิ่ง7ประสันมีมาให้เบิ่งทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับอาจารย์เต๋านี่ค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่ก็บ่ทำให้ผิดหวังเนาะค่ะเข้าแบบ ตรงๆคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์เต๋าเนาะจ้า ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้อง เอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยค่ะเด้อ เลขเด่นบนของ อาจารย์เต๋านะก็มีเลข2ตัวมี3หางนะคะพี่น้องค่ะ เลข3ตัวมี4หางค่ะ อันนี้เป็นเลขเด่นล่างค่ะพี่น้องค่ะของแท้ 100% ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกไว้ค่ะ71 76 79เพิ่นเน้นให้คือสิเป็น79เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าดอกจันทั้ง หน้าทั้งหลัง อันนี้เป็นเด่นล่างวิ่ง ล่าง7วิ่งบน5ของอาจารย์เต๋าค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาให้เบิ่ง3แบบ3ใบเนาะค่ะ มีของอาจารย์เต๋าแล้วก็มีของเว็บคนรักงูคนรักงูใบสีเขียวออกมาอีกใบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ออกมาให้เบิ่ง2ใบนะคะเมื่อวานนี้ลงให้เบิ่งใบหนึ่ง มื้อนี้มาอีกใบหนึ่ง เอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ มันชนตัวใด เด่นตัวใดชนหลาย สำนักกะ ค่อยว่ากันค่ะพี่น้องค่ะถ้าเลขดังหลายก็สิหาซื้อยากเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเว็บคนรักงูใบสีเขียวๆนี่ใบสีเทาแต่ว่าตรงหนังสือสีเขียวๆเนาะค่ะเนาะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 3 ปี 65 นะคะพี่น้องเด้อ เอาให้พี่น้องมาเบิง มาชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บรรทัดสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ 41 48 47 18 17 แล้วก็ 87 ค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กราบไว้ขอบพระคุณไว้กลางใจพี่น้อง ไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 ค่ะ